สวัสดีครับผมหนึ่งคู่ประจำหน้าช่องในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นไงบ้างครับอินเตอร์ไมอามี่ครับตามคาดเลยนะครับที่สามารถเอาชนะได้นะครับ2-1เนาะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับพาไปดูกันที่ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับเชลซีพบปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ คู่นี้นะครับไปดูความพร้อมก่อนเกมนะครับทางด้านเชลซีนะครับลูกทีมของเอนโซมาเลสกานะครับได้รับข่าวดีนะครับเมื่อมอยเซสไกเซโดนะครับ ฟื้นตัวจากอาการเจ็บข้อเท้าทันเวลานะครับพร้อมลงตัวจริงนะครับในแดนกลางเนาะขณะที่รีวายโควิลนะครับและเลียมดีแลบพ้นโทษแบนจากรอบชิงชนะเลิศนะครับ แต่เลียมดีแลบนะครับยังต้อง แย่งตำแหน่งกับชูอัลเปโดนะครับสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเหมา2ประตูนะครับจากนัดที่แล้วเนาะ ไปดูกันที่ลูกทีมของหลุยส์เอริเก้นะครับปารีสเนาะ สภาพทีมใกล้เคียงนะครับสมบูรณ์นะครับโดยขาดเพียงบิลเลียนปาโชนะครับและ ลูคัสเอนองเดสนะครับสองกองหลังที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับ นักเตะที่คาดจะลงสนามนะครับทางด้านเชลซีนะครับจะมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับผู้รักษาประตูนะครับผม มาโรกุสโตนะครับชาโรบาริวายโควิลนะครับมาร์คคูคูเรยานะครับมอเซสไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเปโดเนโตนะครับโคพาเมอร์คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับและ ชูอัลเปโดนะครับ ไปกันที่ปารีสนะครับจะมาในระบบแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นจารุจิดอนนารุม่านะครับผมอับราฟฮาคิมี่นะครับมากินยอสลูกัสเบลาโดนะครับนูโน่เมนเดส ชูอัลเนเวสนะครับผมและวิตินยานะครับฟาเบียนลุย เดซิลี่ดูเอนะครับผมอุสมานเดเบเล่และควิชาควาลัสเคเลียนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับของเกมนี้นะครับมองจากภาพรวมแล้วนะครับ เชลซีจะใช้เปโดเนโตนะครับเป็น จะใช้เปโดเนโตนะครับ การขึ้นทำเกมส่วนใหญ่นะครับแล้ววันนี้นะครับต้องมาเจอกับฮาคิมี่นะครับแล้วก็นูโน่เมนเดสนะครับทางด้านปีกของเชลซีนะครับผมมองว่าผ่าน2คนนี้ยากนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่า ปารีสเอาชนะได้นะครับ3-1นะครับเอาละครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ใต้โปรไฟล์นะครับผมสามารถเพิ่มเพื่อนผ่านแอปพลิเคชันสีเขียวแล้วมาจังนับกันได้นะครับ